สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แหม่มก็จะมาทำไก่ทอดนะคะ แบบ ของคุณลุงร้านดังนะคะ แต่เราก็ทำได้ที่บ้านไปดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มแรกก็ใส่ไข่ไปนะคะ หนึ่งฟอง แล้วก็ใส่นมนะคะ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตีนะคะ ค่ะ ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้จะมาทำ ตัวแป้งกันนะคะ ตัวแป้งก็จะใช้ แป้งสาลีนะคะ แป้งสาลี หรือแป้งทอดกรอบโกกิอะไรก็ได้นะคะ ก็แป้งโกกิก็คือแป้งสาลีนั่นแหละค่ะ ตัวเดียวกัน ใส่ไปเลยนะคะ เยอะๆหน่อยก็ได้ เสร็จปุ๊บก็จะใส่ ผงกระเทียมนะคะ ผงกระเทียม ใส่ไปเยอะๆเลย แล้วก็ใส่ ปาปริก้านะคะ ความจริงต้องใส่ผงหัวหอมด้วยนะคะ แต่ว่าแหม่มไม่มีนะคะ ก็ไม่ได้ใส่ ค่ะ นี่ก็จะใส่พริกไทยนะคะ ใส่พริกไทยไปนิดหน่อย นี่ค่ะ แล้วก็ ผสมให้เข้ากัน ก็แหม่มจะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ จะได้เขาจะได้มีความเค็มนิดๆนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ใส่ไป ค่ะ ต่อมาเราก็ใช้ไก่นะคะ นี่นะคะ ไก่ ไก่ส่วนไหนก็ได้นะคะ ที่เราชอบ จะเป็นปีก เป็นสะโพก เป็นอะไรก็ได้นะคะ ชุบไข่ก่อน แล้วก็คลุกกับแป้งนะคะ คลุกกับแป้ง ก็ใส่แป้งเยอะหน่อยนะคะ เราก็จะคลุกสอง สองครั้งนะคะ แป้งเขาจะได้เกาะเยอะๆ นี่นะคะ คลุกไป ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ วางไว้ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ วางไว้ แล้วก็ทำ อันต่อไปจนจบนะคะ คลุกไข่ก่อน เหมือนเดิมค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ทอดลงไปนะคะ น้ำมันนี้ต้องเยอะหน่อยนะคะ น้ำมันนี้ต้องให้ท่วมไก่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะทอดสองครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันค่ะ ค่ะ เราก็มาดูสีไก่นะคะ นี่นะคะ ให้สีประมาณนี้ แล้วก็ตักเขาขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ พักไว้ประมาณสามนาทีนะคะ เอ่อ เพื่อให้ความร้อนของเขาเนี่ยนะคะ ช่วยทำให้เนื้อไก่เขาสุกนะคะ เนื้อไก่จะได้นุ่มนะคะ และข้างในจะได้ไม่มีเลือดแบบว่าเลือดตามข้อไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้สักสามนาที แล้วเรา แล้วเราก็จะมาทอดต่ออีกครั้งนึงนะคะ ต่อมานะคะก็นำไก่นะคะ ที่เราทอดครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ที่เราพักไว้ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ ก็เอาลงไปทอดอีกหนึ่งครั้งค่ะค่ะ ทอดครั้งที่สองก็ไม่เนไม่ต้องทอดนานมากนะคะ เราก็จะดูสีนะคะ แล้วก็เร่งไฟแรงนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะตักขึ้นเนี่ย เร่งไฟแรงนิดนึง เขาจะได้ไล่น้ำมันนะคะ ออก อ่า ทีนี้เราก็มาดูสีนะคะ นี่ค่ะ สีประมาณนี้นะคะ เห็นไหม ก็ตักขึ้นเลยค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปวางให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็จะมาจัดใส่จานกันค่ะ ไก่ทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหม ลองไปทำดูนะคะ จะฉีกให้ดูเลย นี่นะคะ เห็นไหม เขาจะสุกถึงข้างในละอุนะคะ ก็อันนี้น้ำจิ้มนะคะ ก็จิ้มเลยค่ะจิ้มเยอะๆ นี่นะคะ